ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสุทนกรองใจค่ะเป็นประธานกลุ่มไม้กวาดบ้านทุ่งวัวแดงค่ะ กลุ่มเรา ได้จัดตั้งกลุ่มเมื่อพ.ศ. 2536 ครั้งแรกสมาชิกมีอยู่32คนนะคะแต่ปัจจุบัน มีสมาชิกอยู่123คนค่ะ ตอนนี้ที่เรากลุ่มที่ทำมาก็ ส่งขายที่ มีหลายที่ค่ะ ในจังหวัดก็จะขายอยู่ตามที่ร้านค้า KO แล้วก็ตามงานต่างๆก็จะมีงานนก งานส้มงานแข่งเรือ ในช่วงไม่มีโควิด ตอนนี้ก็สมาชิกก็ได้ทำกันแบบอย่างเร่งเลย ทีนี้ในปีเนี้ย ที่ทำกัน ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมารับที่กลุ่ม จะมีทาง นครสวรรค์มีสระบุรี แล้วก็ทาง จังหวัด มีหลายจังหวัดค่ะที่มา แล้วก็จะเป็น ที่ส่งไปก็จะมี อะไรนะทาง ที่จังหวัดประจวบที่ส่งไปแล้วก็กรุงเทพ ที่เขาให้ส่งเคอรี่ วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะวัสดุ ก็จะ เป็นดอกพุงนี่เอามาจากทางเหนือค่ะ แล้วก็ด้าม ของเราจะมีในพื้นที่ มีด้ามอยู่ แล้วก็ เขาเรียกอะไรปอพลาสติกนี่จะตั้งทางกรุงเทพ ในพื้นที่เรามีด้ามอย่างเดียวแล้วก็
ทางนกอีกแล้ว
ดอกพุงนี่สั่งทางเหนือ
เพราะว่าเนี่ยเขาว่าเตรียมส่งนกประกวดกัน
รายได้ต่อปีนะคะทางกลุ่ม
เขาบอกเดี๋ยวจะไปทำนก
ปีหนึ่ง
จะบอกเรามาจัดงาน เพราะว่าจะจัดเดือนกุมภา
เราจะขายได้ประมาณ
ก็เคยจัด
ในช่วงโควิดนี่ น้อยหน่อยลดลงหน่อยจะประมาณ 300,000 กว่าบาทในช่วงที่ไม่มีโควิดนี่ 600,000 ขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะในการสั่งซื้อไม้กวาดไปใช้นะคะก็ทางไลน์ของกลุ่มนะคะ ตามเบอร์โทรนี้นะคะ 0899075126 ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ